ผู้หญิงกลับชาติมาเกิดใหม่ครั้งแรกที่ทำ
女人重生后的第一件事，就是在大婚当日将手捧花换成菊花，并且故意让婚车从墓地经过。而她之所以这么做，只因就在上世，自己和心机女撞婚，心机女恳求女人将自己的翡翠玻璃捧花与她的塑料花互换，说这样可以图个好兆头。
คือในวันแต่งงานใหญ่ เปลี่ยนช่อดอกไม้เจ้าสาวเป็นดอกเบญจมาศ และตั้งใจให้รถแต่งงานผ่านสุสาน และเหตุผลที่เธอทำแบบนี้ ก็เพราะในชาติก่อน เธอและหญิงเจ้าเล่ห์แต่งงานชนกัน หญิงเจ้าเล่ห์ขอร้องผู้หญิง ให้เปลี่ยนช่อดอกไม้แก้วมรกตของเธอ กับดอกไม้พลาสติกของเธอ บอกว่านี้จะนำโชคดี ผู้หญิงใจอ่อนจึงตอบตกลงแต่เมื่อถึงสถานที่จัดงานแต่ง
女人一时心软就答应了。怎料到了婚礼现场，心机女不但拒绝返还捧花，还当众将它摔个粉碎。
หญิงเจ้าเล่ห์ไม่เพียงแต่ปฏิเสธที่จะคืนช่อดอกไม้ ยังทำลายมันต่อหน้าทุกคน และสามีของผู้หญิงกับพี่ชาย
而女人的丈夫和哥哥都向着从小一起长大的心机女，任由女人被众人羞辱。
ต่างก็เข้าข้างหญิงเจ้าเล่ห์ที่เติบโตมาด้วยกัน ปล่อยให้ผู้หญิงถูกดูถูกจากคนอื่น สามีของหญิงเจ้าเล่ห์เพื่อระบายอารมณ์
心机女的丈夫为她出气，更是直接将女人凌辱致死。
ยังทำร้ายผู้หญิงจนถึงแก่ชีวิตแต่ในวินาทีถัดมาเธอก็ลืมตาขึ้น
不料下一秒睁开眼，
ผู้หญิงกลับชาติมาเกิดใหม่ในวันแต่งงานใหญ่
女人竟重生回到了大婚当日。
นี่ฉันกลับชาติมาเกิดใหม่ คุณหนูเซินมีปัญหาอะไรไหม ไม่มีพวกเราก็ออกเดินทางได้แล้ว ช่อดอกไม้เจ้าสาวต้องจำไว้ให้ดีนะ ทุกสิ่งที่ฉันประสบในชาติที่แล้ว ล้วนเริ่มต้นจากวันนี้ ซูชิงชิงต้องการแลกเปลี่ยนกับฉัน เริ่มต้นการแลกเปลี่ยนช่อดอกไม้เจ้าสาว กลับชาติมาเกิดใหม่ ฉันจะไม่ทำผิดซ้ำรอยเดิม ทั้งเธอเตรียมพร้อมหรือยัง รถแต่งงานมาถึงแล้ว เราสามารถเตรียมตัวออกเดินทางได้แล้ว เดี๋ยวก่อน ถ้าอย่างนั้นฟ้าก็ให้โอกาสฉันครั้งหนึ่ง โอกาสเริ่มต้นใหม่ ฉันจะเริ่มจากต้นต่อ ตัดขาดจากเรื่องตลกที่ไร้สาระนี้
把手捧花藏在我的内裤里。
ทั้งเธอไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม รถแต่งงานมาถึงแล้ว ทำไมยังไม่ถึง อีก10 นาที งานแต่งงานกำลังจะเริ่มแล้ว ทั้งอย่างน้อยก็เป็นวันแต่งงานที่มีความสุข ทำไมเธอถึงเลือกทางเล็กๆข้างสุสานแบบนี้ มันช่างน่ากลัวจริงๆ และสภาพถนนก็ไม่ดี ถ้าจริงๆแล้วทำให้เสียเวลา นั่นจะไม่ดีเลย ทุกคนไม่เข้าใจ ทำไมฉันถึงเลือกทางเล็กๆข้างสุสานที่เต็มไปด้วยโคลน มีเพียงฉันที่รู้ ฉันแค่ต้องการหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรมในชาติที่แล้ว ฉันไม่เชื่อ ในชาตินี้ฉันจะไม่เดินทางใหญ่ ซูชิงชิง ยังสามารถบังเอิญได้ขนาดนี้ แต่งงานชนกันกับฉัน คุณหนูเซินมีขบวนแต่งงานมาจากฝั่งตรงข้าม ทางนี้แคบเกินไปไม่สามารถผ่านได้ ต้องรอให้พวกเขาผ่านไปก่อน อะไรนะ
什么？
ซูชิงชิง
苏青青。
ทังบังเอิญจังเลย เราแต่งงานในวันเดียวกัน ยังบังเอิญอยู่เส้นทางเดียวกัน ทังได้ยินมาว่าแต่งงานชนกันแลกช่อดอกไม้เจ้าสาว จะได้โชคดี นี่คือสิ่งที่ฉันทำด้วยมือของฉันเอง เรามาแลกกันเถอะ ทำไม ฉันชัดเจนว่าฉันได้หลีกเลี่ยงแล้ว เส้นทางในชาติก่อน ทำไมยังสามารถพบซูชิงชิงได้ ทังเพื่อแต่งงานฉันยืมเงินมามากมาย แค่ไม่อยากถูกครอบครัวสามีดูถูก เธอแค่ตอบตกลงฉันเถอะ มาแลกกับฉันเถอะ ช่อดอกไม้เจ้าสาวของฉันไม่เหมาะกับเธอ งั้นก็ไม่เป็นไรดีกว่า ในชาตินี้ ฉันได้เปลี่ยนเส้นทางการแต่งงาน ทั้งหมดมาอยู่ที่สุสาน แต่ยังสามารถพบกับซูชิงชิงได้ ดูเหมือนว่าการแต่งงานชนกันที่เรียกว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณหนูทังทุกคนพูดว่า แต่งงานชนกันแล้วไม่แลกช่อดอกไม้เจ้าสาว ไม่เป็นมงคล เธอช่วยตอบตกลงกับฉันเถอะ สุนัขไม่ ลงจากรถแล้วฉันจะคืนให้เธอ ชาติที่แล้ว พอเสร็จสิ้นงานแต่งงาน ฉันก็ต้องเผชิญกับการคุกคามทางออนไลน์อย่างหนักหน่วง แม้แต่มีคนมาหาฉันตรงๆ ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดสดของซูชิงชิง ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์นี้ได้ นี่ไม่ใช่คุณหนูใหญ่ของตระกูลเซินเหรอ เกิดอะไรขึ้น ตระกูลเซินมีโครงสร้างเล็กน้อยแบบนี้ แค่ช่อดอกไม้เจ้าสาวเท่านั้น ใช่แล้ว ผู้หญิงคนอื่น แค่ต้องการโชคดี ผู้ดำเนินรายการเมื่อวานนี้ ถ่ายทอดสดทำช่อดอกไม้เจ้าสาว ตั้งใจทำให้คุณหนูใหญ่เป็นคนเอาแต่ใจ คุณหนูทังทัง ฉันรู้ เธอคิดว่าฉันเป็นลูกสาวของพี่เลี้ยง ไม่สามารถขึ้นเวทีได้ แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันตั้งใจทำ ทำมานานแล้ว และก็เพื่อความสุขของเราสองคน ฉันไม่คิดว่าเธอจะรังเกียจฉันขนาดนี้ คุณหนูใหญ่ของตระกูลเซินปิดแล้วได้รับการคืน ใช่แล้วข่มเหงผู้หญิงตัวเล็กแบบนี้ ซูชิงชิง คุณนี่จริงๆคิดหาวิธีต่างๆ อยากให้ฉันในวันแต่งงานนี้เสื่อมเสียชื่อเสียง เมื่อคุณจัดเตรียมเวทีไว้แล้ว ถ้าฉันไม่ขึ้นไป จะไม่ทำให้คุณผิดหวังหรือ พี่สาว ช่อดอกไม้เจ้าสาวของฉันถึงแม้จะไม่แพง แต่ก็เป็นความตั้งใจของฉัน ถ้าคุณจะแลกเปลี่ยน ก็แลกเถอะ คุณตกลงแล้ว ไม่ต้องคืนให้ฉันแล้ว เอาไปเถอะ เกิดอะไรขึ้น คุณหนูเซิน คุณล้อเล่นใช่ไหม ใครในงานแต่งงาน ใช้ดอกเบญจมาศทำช่อดอกไม้ นั่นคือสำหรับคนตาย ช่างน่าสาปจริงๆ ดอกไม้กระจกนั้น มีค่าแบบนี้ ต้องมีความหมายพิเศษแน่ๆ เดิมทีตั้งใจจะทำลายมัน ให้เซินทางรู้สึกอับอายในงานแต่งงาน เธอกลับไม่ได้นำมันออกมา คุณหนูเซิน คุณไม่อยากแลกช่อดอกไม้หรือ ออกแบบด้วยใจแล้วไม่แลกก็ได้ ทำไมต้องใช้ดอกเบญจมาศมาสาปเราเจ้าเล่ห์กันล่ะ ทังทัง ห้องถ่ายทอดสดของซูชิงชิงระเบิด ฉันเพิ่งทำพิธีไว้อาลัยเสร็จ คุณปู่และพ่อของฉัน พวกเขาไม่สามารถมาที่งานแต่งงานของฉันได้ ดังนั้น ฉันมาที่สุสานในวันนี้โดยเฉพาะ เพื่อบอกพวกเขา เพื่อปลอบโยนวิญญาณที่จากไปของพวกเขา นี่คือช่อดอกไม้เจ้าสาวของฉัน ฉันคิดว่าการเดินทางผ่านทางสุสานนี้ จะไม่เจอรถแต่งงานคันอื่น ดังนั้นจึงไม่ได้เตรียมอะไรเพิ่มเติม แต่กลับเป็นคุณหนูสู่ การวางแผนค่อนข้างแปลกใหม่เลย คุณเลือกได้อย่างไร ทางสุสานนี้ล่ะ ใช่แล้ว คุณปู่และพ่อของคุณหนูเซินทั้งคู่เสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว ท่านเซินผู้เฒ่า ยังอยู่ต่างประเทศ เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง พูดแบบนี้ก็สมเหตุสมผล แต่กลับเป็นคุณหนูสู่นี้ แปลกมากเลย ทีมของคุณหนูเซินนี้ เงียบสงบ พวกเธอก็ดี ที่สุสานยังมีการตีและจุดประทัด ยังไม่กลัวรบกวนผู้ที่จากไป ฉันได้ยินมาว่าคุณแม่ของคุณหนูสู่ เคยเป็นพี่เลี้ยงของตระกูลเซิน คงไม่ใช่คุณหนูสู่นี้ ที่ตามมาโดยตั้งใจ เจ้านายของตัวเองใช่ไหม เหมือนสาวใช้ที่ติดตามเจ้าสาว ชิงชิง ช่อดอกไม้เจ้าสาวเธอถือไว้เถอะ อย่าทำให้ความสุขของเธอช้าลง พี่ทางเราไม่คิดจะทำแล้วเหรอ ชิงชิงไม่นับ ถ้าแต่งงานชนกันแล้วไม่แลกช่อดอกไม้ มันไม่เป็นมงคลนัก นี่ไม่ใช่สิ่งที่เธอพูดไว้ คุณหนูซูคนนี้เป็นยังไง เมื่อกี้ยังยืนยันจะแลกดอกไม้กับคนอื่นอยู่เลย คุณหนูเซินเตือนเธอแต่เธอไม่ฟัง ฉันได้ยินมาว่าสาวเจ้าบางคนจะเตรียมช่อดอกไม้เจ้าสาวราคาถูกไว้โดยเจตนา ในวันแต่งงาน แลกช่อดอกไม้ราคาแพงของคนอื่นไป ก่อนหน้านี้คุณหนูยังแต่งงาน ใช้ช่อดอกไม้ทองคำยังถูกแลกไปโดยคนอื่น เธอบอกว่าบ้านเซินมีฐานะดี คุณหนูซูคนนี้ออกแบบมาอย่างตั้งใจคงจะอยากได้ของฟรีใช่ไหม คุณหนูซูเธอคงไม่จริงจังเหมือนในคอมเมนต์หรอกนะ พูดถึงการได้ของฟรีใช่ไหม จะเป็นไปได้ยังไง ซูชิงชิงฉันจะดูว่าเธอจะทำอะไร ครั้งนี้ไม่มีแหล่งแลกเปลี่ยนแล้ว เธอจะทำอะไรได้อีก ขับรถ ขับรถไปงานแต่งงาน จูบหนึ่งที พวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ นี่คือพิธีแต่งงานของทังทัง ฉันยังประเมินความไร้ยางอายของพวกคุณต่ำไป นี่คือเงินหลายสิบล้านที่ทังทังใช้ไป สถานที่จัดงานแต่งงานที่ตกแต่งอย่างประณีต พวกคุณนี่เหมือนนกเขาเข้าไปอยู่ในรังนกกา เกิดอะไรขึ้น งานแต่งงานเดียวแต่มีเจ้าสาวสองคน เซินทั้งชิงชิงและพวกเราเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก เติบโตมาด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นน้องสาวของฉันครึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านี้เธอจองห้องจัดเลี้ยงนั้นไว้ มันเล็กไปหน่อย ดังนั้นฉันจึงให้เธอใช้ห้องจัดเลี้ยงของพวกคุณก่อน จะอธิบายอะไรกับเธอ คุณป้าซูอายุมากแล้ว กลับไปบ้านเกิดอีกครั้ง เรามาช่วยชิงชิงสร้างบรรยากาศกันเถอะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำเหรอ ยิ่งไปกว่านั้นคือคุณมาสาย คุณก็รอให้พิธีแต่งงานของชิงชิงจบก่อน แล้วค่อยขึ้นมาที่นี่ พี่สาว ฉันเป็นเด็กที่ออกมาจากภูเขา ไม่เคยเห็นที่ดีขนาดนี้ สถานที่ใหญ่ขนาดนี้ พี่สาวคงไม่ว่าอะไร ฉันขอใช้สถานที่จัดงานแต่งงานของคุณหน่อยนะ ทังทัง ทำไมเธอถึงเกิดมาพร้อมกับช้อนทองในปาก ส่วนฉันกลับต้องเป็นแค่คนธรรมดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะเอาสิ่งรอบตัวเธอทั้งหมดไป ไม่ว่าอะไรทั้งนั้น เธอใช้ตามสบาย สิ่งที่ถูกทำให้เสื่อมเสีย ฉันไม่เคยต้องการ สถานที่เป็นของผู้ชายมากกว่า ขอบคุณครับพี่สาว แล้วต่อไป ฉันจะโยนช่อดอกไม้เพื่อส่งความสุขแล้ว ทั้งๆอย่ามาเสียใจนะ นี่คือช่อดอกไม้ของฉัน ฉันชัดเจนว่าหลีกเลี่ยงการแลกเปลี่ยนกับหญิงเจ้าเล่ห์ ช่อดอกไม้หยก ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ส่งช่อดอกไม้นี้กลับไปที่บ้านเซิน ทังทัง นี่ไม่ใช่ที่คุณปู่ทำให้เธอเหรอ เธอบอกว่าจะนำมันไปในงานแต่งงาน ให้คุณปู่เป็นพยานความสุข ใช่ แต่ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ทำไมช่อดอกไม้ของฉันถึงอยู่ที่เธอ ยังต้องขอบคุณพี่ซือหมิงด้วย ถ้าไม่ใช่เธอ ฉันไม่รู้จริงๆ จะเอาพี่สาวมาแลกกันได้ยังไง เอาดอกเบญจมาศออกมา ทั้งทั้งทำตัวเหลวไหลเกินไป ซูชิงชิงถ้าเธอชอบก็โอเค เซินซื่อหมิงแท้จริงคือเธอ เอาล่ะเรารีบไปถือช่อดอกไม้กันเถอะ ให้ทุกคนได้สนุกกันเต็มที่ ให้ฉันต้องการ 3 2 1 ส่งความสุขกันเถอะ ไม่เอา เธอกำลังทำอะไรอยู่ เธอรู้ไหมว่าช่อดอกไม้นี้เป็นของฉัน คุณหนูเสินนี่คือพิธีแต่งงานของซูชิงชิง เธอเล่นสนุกพอหรือยัง ในชาติก่อนหลังจากช่อดอกไม้แตก ซูชิงชิงที่น่าสงสาร ได้รับความเห็นใจจากทุกคน ส่วนฉันถูกเธอทำให้ชุดเจ้าสาวขาดตั้งใจ กลายเป็นเรื่องขำขันของคนทั้งเมือง แต่ในชาตินี้ซูชิงชิง สิ่งที่เธอทำจะทำให้เธอตกลงไปในเหวลึก ถ้าเธออยากจะชนเข้ากับทางตัน งั้นฉันจะทำให้เธอได้ตามใจ เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำให้พัง คืออะไร ก็แค่ช่อดอกไม้กระจกเท่านั้น ที่ปิงซีซีราคาแค่ 9.9 หยวนต่อช่อ ถ้าเธอชอบ ฉันจะสั่งให้เธอ1 คัน เธอรีบลงไปเดี๋ยวนี้เลย อย่าทำให้เสียหน้าที่งานแต่งงานของซูชิงชิงเลย จะให้มันน่าอายไปทำไม คุณหนูเซินถ้าคุณยังทำให้ซูชิงชิงลำบากอีก ฉันเห็นว่างานแต่งนี้ เราก็ไม่ต้องแต่งงานกันแล้ว พี่เหยียนเชอ อย่าทำให้คุณหนูทางโกรธเพราะฉันเลย ซูชิงชิงไม่เหมือนคุณ ตั้งแต่เด็กจนโตเธอประสบกับความลำบากมากมาย ถ้าคุณยังอยากจะแต่งงานกับฉัน ก็เก็บอารมณ์ของคุณไว้เถอะ ทำดีกับซูชิงชิงหน่อย ชาติที่แล้วฉันตาบอดจริงๆ ชอบคนแบบนี้ได้ยังไง พวกคุณอย่าทำเกินไป ทางน่าจะดีกว่านี้ ถ้าคุณใส่ใจขนาดนี้ คำพูดของซูชิงชิง งั้นงานแต่งนี้ก็ไม่ต้องจัดแล้ว ยังไงเราก็จัดงานแต่งก่อน แล้วค่อยไปจดทะเบียน พวกคุณทั้งสี่คนใช้ชีวิตให้ดี สำคัญกว่าสิ่งใดๆ คุณพูดว่าอะไร คุณหนูทางแค่ช่อดอกไม้กระจกเท่านั้น อย่าพูดอะไรที่ทำให้โกรธเลย พี่เหยียนเชยยังมีคุณอยู่ในใจ ฉันบอกพวกคุณพวกคนรวยนี่แหละ มันง่ายมาก ก็สามารถได้สิ่งต่างๆมากมาย ทำไมต้องขี้เหนียวขนาดนั้น มันก็แค่ช่อดอกไม้กระจกชิ้นหนึ่ง เอาไปเลย100 บาท ไม่ต้องทอนแล้ว คุณหนูเซินรู้จักพอแล้ว ใช่แล้วคุณหนูเซิน เงิน100 บาทนี้ พอให้คุณซื้อได้10 ช่อเลยใช่ไหม คุณควรพอใจได้แล้ว คุณคิดจริงๆหรือว่า นี่คือดอกไม้กระจก ยังไม่ต้องพูดถึงวัสดุนี้ เป็นหยกชนิดกระจกที่ดีที่สุด คนที่ทำมันคือคุณปู่ของฉัน เป็นอาจารย์ที่ดีที่สุดในประเทศ เซินหวานซาน มันมีค่ามากกว่า100 ล้าน คุณพูดว่าอะไรนะ ว้าว100 ล้านเลยเหรอ หุบปากเธอคุณหนูเซิน ดอกไม้กระจกชิ้นหนึ่ง คุณพูดเกินจริงไปแล้ว นี่คุณคิดถึงเงินจนบ้าไปแล้วหรือ ใช่แล้วฉันก็เป็นหลานของเซินหวานซาน ผู้สืบทอดคนเดียวของตระกูลเซิน และยังเป็นชายคนเดียวในตระกูลเซิน ทำไมฉันถึงไม่จำได้ คุณปู่มีผลงานชิ้นนี้ในชีวิตอยู่หรือ คุณชายเซินพูดมีเหตุผลนะ นี่ไม่ใช่เซินทางกำลังพูดโกหกอยู่เหรอ ฉันก็คิดว่าเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ผู้หญิงจากตระกูลเซินที่มีชื่อเสียงกำลังหลอกลวงอยู่ที่นี่ เซินทางพอได้แล้วนะ เธอก็เป็นถึงคุณหนูผู้ร่ำรวย ใช้คำโกหกมาข่มเหงซิงชิง ยังอ้างชื่อคุณปู่ของเธออีก รีบไปขอโทษซูชิงชิงเถอะ พี่สาวฉันไม่ได้ตั้งใจทำช่อดอกไม้เจ้าสาวของเธอแตก มันอ่อนแอเกินไปจริงๆ ฉันจะชดใช้ตามราคาที่พินซีซีให้เธอ เธอไม่จำเป็นต้องใช้เสินเล่ามาขู่ฉัน เธอไม่ต้องชดใช้ฉัน พี่สาวเธอตระหนักได้แล้ว ยอมรับว่าเธอโกหกแล้ว เธอวางใจเธอฉันจะไม่โกรธเธอ ช่อดอกไม้หยกนี้ ฉันได้บริจาคในมูลค่า100 ล้าน ให้กับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ เงินที่ได้จากการบริจาคนี้ จะถูกพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ บริจาคให้กับเด็กในพื้นที่ห่างไกล เมื่อสักครู่นี้ เราได้ทำเสร็จแล้ว เอกสารทั้งหมด ตอนนี้คนที่พิพิธภัณฑ์กำลังมาทางนี้ ดังนั้นความหมายของฉันคือ คนที่คุณต้องชดใช้ไม่ใช่ฉัน แต่เป็นประเทศ พี่สาวนี่เป็นเรื่องตลกของคุณเหรอ มันตลกจริงๆ คุณเอาเอกสารปลอมออกมา พูดอย่างจริงจังขนาดนี้ แสดงได้เหมือนจริงมาก ฉันเหยียบช่อดอกไม้เจ้าสาวที่มีมูลค่าเป็นพันล้าน ช่อดอกไม้เจ้าสาว ฉันเหยียบอีกแล้ว ชิงชิงไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นไรคุณเหยียบมากเท่าไหร่ ตอนที่ต้องติดคุก เวลาก็จะยิ่งนานขึ้น ทั้งหุบปากซะ อย่ากลัวชิงชิงอีกเลย ไม่เห็นเธอ เกือบจะได้รับบาดเจ็บแล้วเหรอ และอีกอย่างเป็นหลานของคุณปู่เหมือนกัน ฉันกล้ารับประกัน คุณปู่ในช่วงชีวิต ไม่เคยทำช่อดอกไม้เจ้าสาวนี้เลย และเอกสารบริจาคนี้ด้วย ฉันเห็นชัดเจนว่ามันเป็นของปลอม ใช่แล้วมันเป็นแค่ดอกไม้กระจกแตกก็ต้องเข้าคุก ทั้งคุณนี่มันบ้าจริงๆ ชิงชิง คุณสบายใจได้ เราจะไม่ให้คุณมีปัญหาหรอก ขอบคุณพี่เหยียนเชอ พวกคุณนี่ไม่เห็นโลงศพจริงๆ ไม่ร้องให้เลยนะ ผู้อำนวยการเฉินจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติถึงแล้ว ผู้อำนวยการเฉินและคุณลุงคุณป้านะครับ คุณหนูเซิน ฉันขอขอบคุณคุณในนามของพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ คุณสบายใจได้เลยว่าจะตอบรับการสนับสนุนของคุณ เราจะทำให้ได้แน่นอน เกิดอะไรขึ้น ผู้อำนวยการเฉินจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ และยังมีผู้มีอำนาจเหล่านี้ พวกเขามาที่นี่ทำไม เขาไปอยู่ข้างๆคุณหนูเซินทั้งได้ยังไง หรือว่าสิ่งที่คุณหนูเซินถืออยู่ ช่อดอกไม้นั้นเป็นสมบัติของชาติจริงๆเหรอ เป็นไปไม่ได้แน่นอน คุณปู่ของฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อำนวยการเฉินในช่วงชีวิต เขามาที่นี่ เพราะเห็นแก่หน้าคุณปู่ สวัสดีครับผู้อำนวยการเฉิน ฉันเป็นหลานชายของเซินหวานซาน ได้ยินว่าคุณมีความสามารถในการตรวจสอบของมีค่าอย่างยอดเยี่ยม ช่วยดูสิ่งนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม นี่คือของที่น้องสาวที่เอาแต่ใจของฉันนำมาที่นี่ ยืนยันว่าเป็นผลงานที่คุณปู่ของฉันทำในช่วงชีวิต แต่ไม่ว่าจะมองยังไงก็ดูเหมือนของปลอม คุณปู่ของฉันไม่สามารถทำออกมาได้แน่นอน ของราคาถูกแบบนี้ คุณหลวงชานคุณต้องดูให้ดี ถ้าของชิ้นนี้เป็นของจริง ฉันจะจ่ายค่าชดเชย10 เท่า ถ้ามันเป็นของปลอมเซินทั้งคุณต้องให้ซูชิงชิงกราบลงไปขอโทษ กลุ่มคนโง่ คุณหลวงชาน คุณก็คิดว่ามันเป็นของปลอมใช่ไหม พี่ทางคุณยังมี จะพูดอะไรได้ล่ะ ยังไม่รีบให้ฉันอีกเหรอ กราบลงไปขอโทษ ของที่ไม่มีตาแต่กลับโง่เขลา ฉันเห็นว่าควรกราบลงไป คนที่ควรกราบขอโทษคือคุณ
点击
เนื้อเรื่องทั้งหมด
观看全集。